สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับสูตรคำนวณผลห้าน้อยสามน้อยเนาะค่ะ ประจำหวดวันที่สิบห้าเนาะค่ะ สามน้อยค่ะ ประจำหวดวันที่สิบห้า พฤษภา สองห้าหกสี่เนาะค่ะเนาะ สองห้าหกสี่ กับสูตรคำนวณ ผลห้าน้อยสามน้อยเนาะค่ะเนาะก็คือน้อย วี ไอ พี น้อยพิเศษน้อยปกติเนาะค่ะผลการคำนวณแต่ละครั้งแอดได้คำนวณมาจากสูตรหวยห้าน้อยปกติเนาะค่ะแอดก็จะมาคำนวณให้ทุกท่านอีกเส้นเดิมเนาะค่ะเนาะในการคำนวณแต่ละครั้งการคำนวณของแอดก็อาจจะมีเขาและมีหลุดเนาะค่ะเนาะแต่ผลงานเขามา ยี่สิบกว่าหวดเนาะค่ะเพิ่งจะผ่านหวดเดียวก็คือหวดของวันที่ สิบสามพฤษภาเนาะค่ะเนาะก็คือเขาแค่ตัวเด่นเนาะค่ะวันนี้แอดก็จะมาคำนวณของหวดวันที่ สิบ ห้าอีกเส้นเดิมเนาะค่ะเนาะเอามาให้ทุกท่านเป็นแนวทางในการเสี่ยงเล่น น้อย พิเศษน้อยปกติและน้อย วี ไอ พี เนาะค่ะ ในการเล่นหวยแต่ละครั้งโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ถ้าว่าเล่นหวยชุดใดชุดหนึ่งแตกแล้วก็ให้หยุดเนาะค่ะเนาะก็ให้หยุดเล่น หกบวกศูนย์ ก็เท่ากับหก ลบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิเหลือหาเนาะค่ะชุดนี้เราก็จะได้ เด่นหกและเด่นหาเนาะค่ะ บวกสองเนาะค่ะก็จับวินก็จะ คู่จับวินเนาะค่ะ แปด เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเนาะค่ะหกตัว จับคู่วินค่ะจับคู่เว้นวินก็จะได้ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามเนาะค่ะ ตัวนี้คือคูจับวิ่งลูดเนาะค่ะเนาะเด่นเม็ดเดียว วิ่งลูดเนาะค่ะเด่นเม็ดเดียววิ่งลูดก็คือหก ล่องหาเนาะค่ะเนาะชุดเน้นของแอดเนาะค่ะ ชุดเน้นของแอด ก็จะมี หกสาม หกสอง หกเก้า ห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่งเนาะค่ะชุดเด่นของแอดมีอยู่หกคู่เนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งลูดเม็ดเดียวคือหกเด้อค่ะแถวบนเนาะค่ะเนาะ เน้นย้ำเสมอเด้อค่ะในการคำนวณแต่ละครั้งเป็นแค่แนวทางแค่นั้นเนาะผลการคำนวณอาจจะมีเข้าและมีหลุดเนาะค่ะเนาะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะการเล่นหวยแต่ละครั้งโปรดมีสติทุกครั้งในการเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์เนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีก็นอกไปกะฝากทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องด้วยเด้อค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ